วิธีการแช่เส้นหมี่ขาวก่อนนำไปปรุงอาหาร เส้นจะเหนียวนุ่มไม่เละไม่แฉะไม่แข็งกระด้างห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Paprika Channel ค่ะ วันนี้มีวิธีการแช่เส้นหมี่ขาวก่อนนำไปปรุงอาหารมาฝากกันค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่มไม่เละไม่แฉะไม่แข็งกระด้างนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปผัดหรือไปลวกค่ะ ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้หาภาชนะค่ะ มาใส่เส้นหมี่ไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่แบบแห้ง วันนี้ปาก็จะแช่ด้วยกันสี่ก้อนค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดนะคะ ลงเส้นหมี่ค่ะ ให้ท่วมเส้นหมี่แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือกดๆลงไปนะคะ ให้เส้นหมี่มันโดนน้ำทั่วถึงกันค่ะ หลังจากใส่น้ำสะอาดลงบนเส้นหมี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งเวลาค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ สามนาทีค่ะ ครบสามนาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากครบสามนาทีแล้วนะคะ เราก็นำน้ำค่ะ ออกได้เลย รินน้ำออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะแนะนำให้รินน้ำออกให้ให้เกลี้ยงค่อนข้างเกลี้ยงเลยนะคะ นี่เพื่อนๆจะถ้าเกิดมันมีน้ำอยู่ก็รินออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ สิบนาทีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เส้นมันจะยังไม่เหนียวนุ่มนะคะ เส้นมันยังจะแข็งๆอยู่ เราก็จะผึ่งไว้แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่ตะกร้าอะไรเลยนะคะ ผึ่งไว้ในภาชนะแบบนี้เลยค่ะ
เพื่อให้เส้นหมี่ได้เซ็ตตัวนะคะ มันจะนิ่มขึ้นกว่านี้ค่ะ หลายคนคงสงสัยค่ะว่าทำไมเราไม่แช่เส้นหมี่นะคะ ในน้ำให้นิ่มไปเลย ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราแช่เส้นหมี่ในน้ำจนนิ่มเนี่ย เวลาเราเอาไปผัดค่ะ มันจะเละได้นะคะ ให้ใช้วิธีการนี้จะดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้เราก็พักเส้นหมี่นะคะ บนภาชนะครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าเส้นมันจะนิ่มขึ้นค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เส้นหมี่ที่เหนียวนุ่มนะคะ พร้อมนำไปประกอบอาหารแล้วค่ะ รับรองเลย นำเอาไปผัดค่ะ หรือเอาไปลวกนะคะ เส้นไม่เละไม่แฉะไม่แข็งกระด้างแน่นอน อย่าลืมลองนำวิธีนี้ไปแช่เส้นหมี่กันดูนะคะ ก่อนนำไปประกอบอาหาร วันนี้ก็ขอฝากวิธีการแช่เส้นหมี่ขาวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ